กองทุนธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ใหญ่ ได้รับคัดเลือกเป็นธนาคารขยะต้นแบบระดับอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ระดับอำเภอได้รับการขับเคลื่อนกำกับและติดตาม โดยนายอุดมศักดิ์ นวลศิริ นายอำเภอวารินชำราบ ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติงาน โดยนายสุริยา กุคำใส นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ใหญ่ กองทุนธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ใหญ่ เริ่มต้นด้วยการให้ความรู้เกี่ยวกับธนาคารขยะ พร้อมกับสมัครสมาชิกในรูปแบบการประชาคม โดยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ใหญ่ ร่วมกับผู้นำหมู่บ้าน
นะคะนี่คือบรรยากาศของธนาคารขยะนะคะบรรยากาศของธนาคารขยะตำบลโพใหญ่ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ก็ให้มาถอดบทเรียนที่พื้นที่เลยนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนของการมา พี่น้องประชาชนเอาขยะมาขายนะคะ ต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก็มาชั่งน้ำหนักนะคะ โดยขยะที่นำมาจำหน่ายนะคะ มีการคัดแยกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการคัดแยกมา หรือถ้ายังไม่คัดแยกมาก็จะเป็นขยะรวมนะคะ หลังจากที่พี่น้องประชาชนนำขยะมาจุดแรกคือจุดชั่งน้ำหนักนะคะ ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วก็จะนำตรงนั้นมาขึ้นเขาเรียกว่าออกเขียนใบน้ำหนักนะคะ เพื่อที่จะออกราคาให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ จากนั้นก็นะคะนี่คือเจ้าหน้าที่ของเราที่มาปฏิบัติหน้าที่นะคะ โครงการธนาคารของเรานะคะท่านนายกท่านมีคำสั่งให้ทางเจ้าหน้าที่มาปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือนะคะ เจ้าหน้าที่ของเราก็มาถือว่าเป็นมาปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่นะคะตำบลของเราได้มีการจัดชุดออกบริการพี่น้องประชาชนในการรับซื้อขยะ3ทีมนะคะ2-3 วันนะคะ ก็นี่แหละค่ะคือบรรยากาศของจริงเลยนะคะ มีหลายหน่วยงานที่มาศึกษาดูงานกับของตำบลของเรานะคะ ทางตำบลโพใหญ่ของเราก็นะคะยินดีนะคะยินดีต้อนรับ หลายๆหน่วยงานที่มีความประสงค์ที่จะมาศึกษาดูงานในเรื่องของกองทุนธนาคารขยะของเรานะคะเราก็ยินดีต้อนรับและพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับอีกหลายๆหน่วยงานนะคะ ก็ฝากเชิญชวนและประชาสัมพันธ์นะคะ ทางเราก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ที่มาศึกษาดูงานกับกองทุนขยะของตำบลโพใหญ่ของเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ
โดยมีจำนวนหมู่บ้านที่เข้าร่วมทั้งหมด 13 หมู่บ้าน มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 176 ครัวเรือน และองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ใหญ่ได้จัดกิจกรรมรับซื้อขายขยะรีไซเคิลระหว่างพ่อค้าคนกลางที่ทำข้อตกลงกับกองทุนธนาคารขยะเข้ามารับซื้อขายขยะรีไซเคิลเป็นประจำทุกเดือนณจุดรับซื้อขายทั้ง 13 หมู่บ้าน กองทุนธนาคารขยะได้จัดสวัสดิการเป็นเงินประกันชีวิต ค่าฌาปนกิจกรณีเสียชีวิต เพื่อมอบให้กับครอบครัวของสมาชิกธนาคารขยะ